งบกลุ่มแบงก์ใกล้ออกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะครับ ตัวไหนงบดีกราฟเป็นยังไง ตัวไหนงบแย่กราฟเป็นยังไง เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ สวัสดีครับสำหรับคอร์สเทคนิค เราจะมี recall กันวันละ สิบ นาทีไม่เว้นวันหยุดนะครับ อันนี้เราส่งให้ทางไลน์กลุ่มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูไปทุกวันนะครับนะเราจะเอาหุ้นสวยเอากราฟมาดูกันนะดูกันหน้างานหลังจากที่เราเรียนทฤษฎีแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านที่รหัสเมย์ท่านจะหมดอายุสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจสามารถต่ออายุได้นะครับ ต่ออายุครั้งที่ สอง จะเป็น สองพันเก้าร้อย บาทอยู่ได้ สาม เดือน และต่ออายุครั้งที่ สาม ก็จะเป็น สองพันเก้าร้อย บาทอยู่ได้ หก เดือน หรือใครสนใจไฮบริดรุ่นที่ ยี่สิบหก สมัครได้เลยนะครับ เริ่มเรียนเดือนหน้านักเรียนเก่ามีส่วนลด สมัครตอนนี้เข้ามาเรียนก่อนเป็น หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกลุ่มแบงก์ก่อน ผมอยากจะให้ดูกลุ่มแบงก์พอเวลาพูดกลุ่มแบงก์อะเรามองแบงก์ทั้งกลุ่มก่อนนะครับมองทั้งกลุ่มก่อนว่ายังไงลองดูอย่างนี้นะครับ แบงก์จะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นถูกไหมครับนะแบงก์จะได้ข้อหนึ่งต้องเข้าใจก่อนแบงก์ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น อันนี้แบงก์โดยรวมเนี่ยได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยรอบเนี้ยที่ดอกเบี้ยมันขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นแบงก์ได้ประโยชน์ตอนนี้จบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันเริ่มเป็นปลายทางของดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วอันนี้คือประเด็นที่สองดังนั้นถามว่าแบงก์จะได้ประโยชน์ไหมก็คงไม่ได้ประโยชน์แล้วแหละดังนั้นถามว่าแบงก์ผ่านจุดสูงสุดไปยังผมตอบว่าแบงก์ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วในรอบนี้ที่เหลือมันก็จะเป็น sideway down อ่าอันนี้คือประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สาม การ sideway down เวลาแบงก์มันลงมันไม่ลงพรวดเดียวนะครับมันจะค่อยๆลงดังนั้นเราสามารถเล่นรอบได้อันนี้คือประเด็นที่สามนะครับ ประเด็นที่สี่ โครงสร้างดอกเบี้ยมีผลไม่เท่ากันในแต่ละแบงก์ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยดอกเบี้ยขาลงทุกแบงก์เสียประโยชน์ไม่ใช่มันจะมีเสียประโยชน์มากน้อยลดหลั่นกันไปอันนี้ในไฮบริดผมสอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมามาดูอีกทีหนึ่งผมเคยเอากราฟให้ดูแล้วว่า ดอกเบี้ยขาขึ้นแบงก์ไหนได้ประโยชน์มากสุดดอกเบี้ยขาลงแบงก์ไหนเสียประโยชน์น้อยสุดเรียงลำดับกันมานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกำไรอันนี้จากโบรกที่เขาคาดนะครับอย่างที่บอกผมไม่แนะนำการลงทุนนะครับแต่ว่าผมจะ ให้ดู แบงค์ที่เขาคาดว่ามีกำไรนะครับถ้าขาดทุนเยอะๆอย่างเงี้ยเรามาดูกราฟสิครับมันโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเลยทีละอันดีกว่านะดูตอนแรกอ่ะดูเบก่อนแล้วกันนะ ขอใช้เวลาสักสองวันในการดูนะครับดูวันนี้กับพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเอาวันนี้กับกับสัปดาห์หน้าก็ได้นะเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีสแกนหุ้นตามโมเมนตัมกันนะครับ ทีนี้ดูเบนะเบ ทีนี้อ่ะเวลาเปิดกราฟเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้อันใหม่นะครับ เปิดกราฟมาหนึ่งหน้าเราดูเทรนก่อนเลยนะครับ เห็นไหมตอนแรกผมบอกให้ให้ cut เนี่ย cut ตรงแถวๆตรงเนี้ยนะครับนะ ถ้าไม่ cut ตรงแถวๆตรงเนี้ยเห็นไหมมันมัน มันเป็นไงครับ มันจะมันจะไหลลงมา ณวันนี้เรามาดูเบเป็นไงครับ ขาขึ้นหรือขาลง อย่างนี้เป็นขาลงเห็นไหมครับเนี่ยเป็นขาลงเป็นขาลงมาโดยตลอดเลย เป็นขาลงมาโดยตลอดเลย ทีนี้อ่าดูนี้นะครับ เราสร้างเส้นกด downtrend ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้เป็นขาลง หุ้นขาลงเราทำอะไรครับ เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยเวลามันลง เราต้องจับสัญญาณให้ได้ว่ามันเกิดสัญญาณบล็อกที่หนึ่งแล้วหรือยังที่ผมเน้นย้ำเสมอเลยนะครับนะเกิดสัญญาณบล็อกที่หนึ่งแล้วหรือยังบล็อกที่หนึ่งก็คือแปลว่าอาจจะหยุดลง อ่านะครับ อาจจะหยุดลง มันอาจจะหยุดลงเราดูตรงนี้ครับเนี่ยบล็อกที่หนึ่งเกิดขึ้นหรือยังณวันนี้ยังไม่เกิดสัญญาณอาจจะหยุดลงเลย ก็คือเห็นไหมครับ ราคาลง อาร์ เอส ไอ ลง ราคาลง อาร์ เอส ไอ ลง ดังนั้น เบยังเป็น downtrend นะยังเป็น downtrend เพราะฉะนั้น ยังทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ต้องรอจนกว่าจะเกิดบล็อกที่หนึ่ง เมื่อเกิดสัญญาณ divergence ขึ้นมาแปลว่าอาจจะหยุดลง พออาจจะหยุดลงเสร็จค่อยไปดูบล็อกที่สองจำได้ไหมครับเนี่ยบล็อกที่หนึ่งก็อาจจะหยุดลง อันนี้เราต้องไปดูพื้นฐาน ไปดูพื้นฐานซิว่าเอ้ย catalyst ที่ทำให้มัน ลงเนี่ยจบไปยัง มี catalyst ใหม่ที่ทำให้มันขึ้นในอนาคตหรือยัง อันนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเข้าไปทำการบ้านไปดูพื้นฐานละ แต่เราจะเริ่มเข้าไปเสี่ยงไป bet ได้ก็คือบล็อกที่สองตรงนี้ และเราเริ่มที่จะปลอดภัยในการซื้อคือบล็อกที่สามตรงนี้นะผมพูดอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเปลี่ยนแค่ชื่อหุ้นอย่างเดียวเองเห็นไหมถ้าเราเข้าใจ concept เราไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ three block ที่เราจะต้องต้องรู้กัน ดังนั้นตรงนี้ยังเป็น downtrend อยู่ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ดูตัวที่สอง บี บี แอล บี บี แอล คาดว่ากำไรจะติดลบเห็นไหมทั้ง Q on Q และ Year on Year ทีนี้เราก็มาดูกราฟกัน อ่าเห็นนะแบบนี้ เปิดกราฟมาเราดูเทรนด์ก่อนเห็นไหมครับดูเทรนด์ก่อน เทรนด์เป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นขาขึ้นเห็นไหมครับเป็นขาขึ้นยก low ยก high เห็นไหมครับยก low ยก high ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high เห็นไหมครับระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high ปรากฏว่ารอบนี้เห็นไหมครับ บี บี แอล ตกลงมาตรงนี้คือจุดแห่งการพังฐานขึ้นย่อแล้วขึ้นปึ้งตรงนี้เห็นไหมนี่คือพังฐาน ถ้าเราไม่ได้ออกรอบนี้เห็นไหมครับเรามีอีกฐานหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับคือหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถ้าเราไม่ออกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไปไงครับล่วงลงมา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 แบบนี้ เรามีเวลาให้คิดนานแค่ไหนครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ July สองพันยี่สิบสาม ถึง November สองพันยี่สิบสาม เรามีเวลาให้คิดประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ในการดูพื้นฐาน ในการ เข้าไปฟัง Opp Day ในการเข้าไปหาข้อมูลต่างๆ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราตัดสินใจปล่อยให้มันไหลลงมาแบบนี้ เราก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะเพราะตรงนี้คือจุดพังฐาน อ่าทีนี้พอมันพังฐานลงมา เดี๋ยวผมวางแผนให้ใหม่ครับ ณ วันนี้มันเป็นไงครับ มันเป็น downtrend อยู่ ถูกไหมครับ เนี่ยเห็นไหมจุด cut ที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ออกแถวๆตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เราก็ไหลลงมานะครับ ไหลลงมา เนี่ยผมก็เตือนมาตลอดเห็นไหมครับนะ ถ้าเกิดใคร ใครที่ตามกันมาเนี่ยผมไม่ได้ลบนะครับเนี่ยเห็นไหมยืน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทไม่ได้อย่างเงี้ยเราไม่เอา เห็นยัง นะครับ มันคือจุดพังฐานตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท เห็นยังครับ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราไม่เราสมัครใจที่ดอย เราก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าตรงนี้มันลงอยู่ เห็นยังครับ เพราะฉะนั้นลงอยู่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลุดนะครับ หลุดไม่ได้ไม่เอานะครับที่หลุดยืนยืนไม่ได้ไม่เอา ทีนี้ตอนนี้ไหลลงมาแล้ว ไหลลงมาแล้ว ไหลลงมาแล้ว ตอนนี้เกิดสัญญาณเกิดขึ้นเขาเรียกสัญญาณ divergence เห็นไหมครับ ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ divergence เห็นไหม อาร์ เอส ไอ divergence อันนี้คือบล็อกที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้ว บล็อกที่สอง downside จำกัดเกิดขึ้นแล้วเช่นกัน ณ วันนี้เป็นบล็อกที่หนึ่งกับบล็อกที่สองนะ ณ วันนี้เป็นบล็อกที่หนึ่งกับบล็อกที่สองเห็นไหมครับ บล็อกหนึ่งเกิดแล้วไปทบทวนดูนะครับ แต่ละบล็อกเป็นยังไง บล็อกหนึ่งเกิดขึ้นเรียบร้อย บล็อกสอง downside จำกัดเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวครับ จะเกิดสัญญาณกลับตัวได้ยังไงอ่ะ ดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวมันจะมาขวางเรา อันนี้มันของเดิมนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูภาพนี้ ภาพนี้เป็นขาลง เห็นไหมครับ ค่อยๆดูไปนะ อันนี้คือจุดสูงสุด เห็นไหมครับ อันนี้เห็นไหมเราตีเนี่ยคือเส้นกด downtrend เห็นยังครับเนี่ยคือเส้นกด downtrend อยู่ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ หาสองจุดไม่มีตรงไหนไปหม่งผ่านเลยเขาเรียกเส้นกด downtrend ณวันนี้ lower low ณวันนี้ lower low ณวันนี้ lower low อ่าดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ดูนะครับ นี่downside จำกัดแล้ว แต่ยังไม่มีสัญญาณกลับตัว จะมีสัญญาณกลับตัวได้ก็ต้องยก low ยก high ยก low ยก high เห็นไหมครับนี่กลับมายืนเหนือกรอบนี้แล้ว ตรงเนี้ย บี บี แอล ตรงนี้คือ support ถ้าหลุดตรงนี้ เรา cut ครับ ไม่หลุดไม่มีปัญหาอ่ะถ้าหลุดตรงนี้เรา cut ไม่หลุดไม่มีอะไร บางคนชอบ bet ในบล็อกที่สองถูกไหมครับ bet แปลว่าเสี่ยงนะบล็อกที่สอง อยาก bet bet ไป แต่ถ้าหลุดตรงนี้ต้องออก แต่ต้องยอมรับนะครับว่าแรงมันยังไม่พอนะ มันยังแค่ เป็น rebound เพราะฉะนั้นถ้าหลุดต้องยอมรับ แต่ถ้าเกิดโอ้โหถ้ามันไปตรงนี้ได้แสดงว่าเฮ้ยมันมีโอกาสกลับเทรนละ ถ้ามันขึ้นมายืนเหนือเส้นตรงนี้ได้ แสดงว่ามีโอกาสกลับเทรน แต่ถ้าเราไปซื้อตรงนี้เป็นไงครับ มันจะแพ้เพื่อนเห็นไหมครับมาซื้อตรงนี้มันจะแพ้เพื่อนเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็ bet ตั้งแต่ตรงนี้ครับแต่หลุดตรงนี้ออกไม่หลุดมีปัญหาครับไม่หลุดก็ let profit run ไปเรื่อยๆแต่ถ้าหลุดตรงออกต้องทำใจไว้ก่อนนะว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือการ rebound rebound คือมีโอกาสลงได้ทุกเมื่อนะ โอเคไหมอันนี้คือสำหรับ บี บี แอล นะครับอ่ะดูอีกตัวหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยมาต่อกันนะครับดู เค เค พี เค เค พี เห็นไหมครับดูดิลบสี่สิบทั้ง year on year Q on Q นะครับ อ่ะ เค เค พี เค เค พี เป็นไงเห็นไหมเนี่ยผมบอกให้ cut นะ สมมุติว่าเราขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยขึ้น ย่อ เราก็ต้องเตรียมที่ไปต่อถูกไหมอ่ะลองดูภาพนี้นะครับสมมุติว่ามันลงมาแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันลงมาเนี่ยมัน break down trend แล้วเห็นไหมครับเนี่ยมัน break down trend แล้วเห็นไหมครับ ขึ้นย่อมันก็ต้องไปแบบนี้เพราะถ้าหลุดตรงนี้ออกเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม เราไม่รู้หรอกมันจะขึ้นหรือมันจะแบบไปได้ไกลแค่ไหนแต่เรารู้แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้เราต้องบริหารความเสี่ยงสมมติเราซื้อตรงนี้ครับทำตามสูตรผมเนี่ยเราซื้อตรงนี้ เรา cut ตรงนี้ cut ตรงห้าสิบเราเสียไปแค่ สามจุดแปดสาม เอง โอเคไหมครับเราเจ็บไม่หนักแต่ถ้าเกิดเราไม่ cut เห็นไหมครับเราซื้อตรงนี้แต่เราไม่ cut เห็นไหม เราเจ็บหนักเลยครับตรงนี้เราเสียไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละเห็นยังเพราะนั่นมันคือการเบรกหลอกเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเหมือนไปเหมือนจะขึ้นแล้วนะครับแต่ไม่ขึ้นมันตัดหลอกแล้วมันก็ร่วงพวลงมาแบบนี้เห็นยัง เพราะฉะนั้นณวันนี้ยังเป็นสัญญาณขาลงอย่างนี้คือการเบรกหลอกแต่ตอนนี้ครับดูนะอ่ะผมให้ดูตรงนี้ ตอนนี้มันลงมาตรงนี้แล้วอ่ะผมให้ดูนี่นะครับเรามองแบบนี้นะครับณวันนี้ลงมาตรงนี้แล้วนะครับ ทำ double bottom แล้ว แต่กำไรไม่ดีอ่ะไม่รู้ว่ามันสะท้อนไปหรือยังนะครับแต่ถ้าใครอยากเสี่ยงโอเคนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับหล่นลงมาตรงนี้เราลองมาดูซิ ว่ามัน oversold สุดๆหรือยัง เนี่ยยัง oversold ไม่สุดเห็นไหมครับเนี่ยยัง oversold ไม่สุดแปลว่ามีสิทธิ์ลงได้นะถ้าหลุดตรงนี้ลงกระจายนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ นะครับเนี่ยเนี่ยหลุดเส้นเนี้ยอ่ะหลุดเส้นเนี่ย เพราะอะไรครับทำไมต้องลงกระจายเพราะมันเป็นกฎของเทรนไงคือถ้าเกิดมันเกิดเทรนแล้วมันจะไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันคือการถูก panic sell อ่ะปึ้งปึ้งปึ้งแบบนี้เพราะฉะนั้นหลุดเส้นนี้ไม่ได้ นะครับนะมาดู day สิ day ตรงนี้ oversold แล้วเนี่ย day ดูซิมันจะงัดขึ้นไหม ถ้าเอาปลอดภัย ต้องรอยก low ยก high ก่อนนะครับนะรอยก low ยก high ก่อนในรอบนี้นะครับ ดังนั้นเห็นไหมตรงนี้มันยังไม่ยกนะครับรอยก low ยก high ค่อยว่ากัน เหมือน บี บี แอล เมื่อกี้เนี่ยโอเคไหมครับรอยก low ยก high นะค่อยว่ากันแต่ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าแรงมันยังลงต่อได้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ลองไปทำการบ้านนะครับสามธนาคารแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันอีกสี่ตัวแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนกรกฎาคม คอร์สเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดและคอร์สเทคนิคนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดนะครับ คอร์สหลักคอร์สแรกครับ เบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ ยี่สิบหก ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่มเรียนจริง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นย้ำนะครับ สมัครวันนี้โปร หนึ่งแถมหนึ่ง นั่นคือแถมคลิปเบสิกพื้นฐานการลงทุนรุ่น ยี่สิบห้า ในส่วนที่เป็นเนื้อหาหลัก สมัครแล้วเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลย เป็นการปรับพื้นฐานไปก่อน หนึ่ง เดือน ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ และยังไม่พอครับ ผมแถมคลิปวางแผนเทรด เอากราฟมาตีกันตัวสำคัญสำคัญประมาณร้อยกว่าตัวทุกสัปดาห์ ผมสอนเสร็จแล้วลงให้เลย จะได้เข้ามาเรียนกันก่อน แล้วถึงเวลาก็เรียนจริงอีกหนึ่งรอบครับ คอร์สนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท สมัครตอนนี้ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาหลักในรุ่น ยี่สิบห้า นะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ มันจะมีเนื้อหาหลักแล้วก็เนื้อหาเสริมนะครับ ผมจะเอาในส่วนที่เป็นเนื้อหาหลักนะครับ มาลงให้เรียนไปก่อน ถึงเวลาจะได้เรียนจริงอีกหนึ่งรอบนะครับ และการเรียนนะครับ มันจะมีเนื้อหาหลักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อหาใหม่ๆอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละรุ่นก็จะหมุนกันไปไม่เหมือนกันนะครับ เรียนยังไงบ้าง เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด หก สัปดาห์ และมีวางแผนเทรดให้อีกทุกสัปดาห์ เรียนทั้งวิเคราะห์พื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค เราเรียนสไตล์ไฮบริดนะครับ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ สอนเสร็จแล้วสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้เลย หนึ่ง ปีเต็ม เรามีไลน์กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียน ดังนั้น จะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกนี้ก็ได้ ถึงเวลา ถ้าสงสัยก็กดไลน์มาถามในช่วงระหว่างที่เราเรียนกันได้ หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ ผมจะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่า แล้วส่งข่าวให้กันอยู่ตลอดและมีการสอนเสริมให้ทุกเดือนอยู่แล้วครับ เรียนดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค พื้นฐานเริ่มตั้งแต่ mindset money management market psychology งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้นพื้นฐานแบบง่ายๆ จนเจาะลึก Money Game Fund Flow Business Cycle หุ้น หก ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยๆ มาอ่านมาอัปเดตกัน ส่วนกราฟเทคนิคเราจะเน้นระบบ Run Trend สาม Time Frame เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ อี เอ็ม เอ Trend Following System Candlestick Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และการสแกนหุ้น ที่เห็นเนี่ยคือเนื้อหาทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะหมุนไปตามธีม การเรียนเน้นทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำ คริปโต เน้นการบริหารกระจายความเสี่ยงไปตาม asset ต่างๆ นะครับ คอร์สที่สองครับ Technical หนึ่งศูนย์สอง อันนี้เรียนทุกวันจันทร์ สองทุ่มสิบห้านาที ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเทคนิคผมสอนปีละครั้งเท่านั้น ดังนั้นท่านเข้ามาที่หลังก็จะเป็นการเรียนกับคลิปนะครับ ตอนนี้ผมสอนไปประมาณ สอง ครั้งและยังเหลืออีก แปด ครั้ง แต่ถามว่า กังวลไหม ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะผมแถมคลิป Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นจะเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ การใช้ Trading View การตั้งค่ากราฟ เรียน Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียนและ Price Pattern ตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ Indicator เช่น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ ที เอส ดี เอ โอ และ เอ ไอ Indicator อันนี้จะเรียนเจาะลึกลงไปอีกนะครับ และเรามาต่อเทคนิค หนึ่งศูนย์สอง กันนะครับ หนึ่งศูนย์สอง ก็จะมี Bollinger Band Heikin Ashi Risk Reward Ratio และการแบ่งไม้ซื้อ ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci เริ่มตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเจาะลึก มีการสอนแก้ดอย และ วี อาร์ วี พี ดี ไอ โอ เอส ซี โอ บี วี นะครับ และมีการ recap ให้อีก สอง ครั้งนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนตารางจริงๆ ผมเพิ่มให้อีกนะครับ แล้วก็มี recap สอง ครั้ง แต่มีเนื้อหาเพิ่มให้นะครับ รวมกันก็ประมาณ สิบ ครั้ง และเทคนิคจะมี ไลน์ กลุ่มที่ผมอัดคลิปสอนให้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มีการตอบคำถามทบทวนหรือเอาหุ้นสวยมาคุยกัน เขาเรียกว่าการ recall นะครับ ผมก็จะแถมให้ด้วย ท่านก็จะอยู่ได้ สอง เดือนเต็มนะครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมหลายๆท่านในรอบ สามถึงสี่ ปีเหล่านี้ สามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนได้นะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกันนะครับ และพิเศษโปรโมชั่น ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนกรกฎาคม สมัคร หุ้นไฮบริดรุ่นที่ ยี่สิบหก ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้แถมรุ่น ยี่สิบห้า และวางแผนเทรดให้ด้วย ซึ่งจะมีมูลค่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท สมัคร หนึ่ง คอร์ส ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท กราฟเทคนิคนะครับ หนึ่งศูนย์สอง แถมกราฟเทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นราคา สี่พันเก้าร้อย บาท ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท และพิเศษครับ สมัครทุกคอร์สที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็นราคา เก้าพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็ม สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ สนใจแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับ หรือจะสมัครเรียนก็ได้ แอท ดี โอ ซี ที โอ อาร์ underscore A ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน แล้วพบกันนะครับ